ดูนะคะเราแม่แม่
อ่า ทำยังไงบ้าง ปัก
ปักขึ้นก่อนงัดขึ้น
ปักงัดขึ้น
งัดขึ้นแล้วเราก็ซอยแนบมีดนะคะ
ปักงัดแล้วก็ แนบมีดแล้วก็ซอยมา ครับ นี่
กระตุกมีดแม่ จะได้น้ำยางเยอะ
วันนี้ วันนี้ วันนี้อาจารย์แม่มณิดาจัดให้ดูเลยนะครับ นี่ อ่าดูดูแม่ดูเป็นตัวอย่าง นี่ครับ นี่ถ้า
ดูน้ำยาง
ถ้ากินได้แบบนี้น้ำยางสิออกดี
พักไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะ พักไปหนึ่งเดือนแล้ว
อืม ถ้ากรีดได้ทั้งสี่น้ำยางสิออกดี
โอ้หอดหนาเก่าเลย
บ่บาดพร้อม
หนูไม่อยากเจาะอีกมันออกเยอะแล้วนี่
เออ
อ๋อถ้าถ้ากรีดซ้ำอีกเทื่อเทื่อสองนี่ห่วยเครื่องโป๊กไปแล้ว
จากมันบ่
ครับแมน
จ้า แม่ทานเขากรีดได้จังที่นะยางมันจะหยดนาน
เออ
สิ
เออ
หยดหลาย
ไหลโดน
ถ้ากรีดได้แบบนี้โอ้มีดถอยมีดบางครั้งมันก็ไปปิดรูน้ำยางเขาเนาะ
ครับ ครับ นี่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 
ดึงไปดึงมาน่ะ
อ๋อ
สันมีดหันสิไปปิดหูน้ำยาง
เมียนปิดรูน้ำยางสมมุติว่าเขาดึงมาเลย
อ๋อ
กระตุก
มันเปิดท่อแล้ว
ครับ
เดินหน้าอย่างเดียว
ใช่
แต่ถ้าไปถอยกลับจังสิมันก็อาจจะไปปิดปิดเนี่ยอย่าไปปิด
อ๋อ โอ
ไป
รูน้ำ
้
ปีนหู้น้ำยาง
ยาง เขาก็ต้องกระตุกซอยมาเรื่อยๆนะแม่
ครับ เดินหน้าอย่างเดียว
บางคนลากบางคนลาก
โอ้ยแม่มีตลาด
บ่ได้มันแบบนี้หันเขาบ่ได้ท่อมันตัดท่อน้ำยางบ่ได้หลาย
อ๋อ
เมียนกระตุกคล้ายๆว่าเขาจิกนะพ่อจิกจิกมาเรื่อยๆนะ
เออเออ เออเออเอาหูจักเลย
นั่นแหละ
โอ้ยฉันมาจากชิมได้กัน
<laughs> ดึง
ว่าหนูเห็นอีพ่อหนูเห็นอีพ่อเฮ็ดนะบัดดึงดึงดึง
ดึงเลยบอกว่า
อ๋ออ๋อ
มาตะกี้ก็เป็นเบิดทุกคน แต่ว่าพอเฮามาเรียนรู้ด้วยตัวเองปฏิบัตินี่ล่ะกรีดแล้วบัดกรีดจังไหนยางมันออกดน เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้แบบนี้น่ะยางมันหยดนาน บางคนน่ะกรีดคือกันอยู่ คนกรีดยางอยู่แต่แถวเจ้าหยุดแล้วแถวข่อยคือยังบ่หยุดประมาณนี้นะฮะ
นั่นละเออ
แต่ยางสวนเดียวกัน
อืม